โหมดประหยัดพลังงาน เรื่องนี้ครับส่งมาจากคุณโอ่ง ET ครับณออฟฟิศแห่งหนึ่งครับมีพนักงาน 10 กว่าคนครับทำงานกันไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยทำงานกันหามรุ่งหามค่ำเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะต้องปิดโปรเจกต์ให้ได้ สมศักดิ์ครับที่เป็นหัวหน้าก็เลยเดินตรวจงานอยู่ครับ เดินตรวจงานไปปั๊บไปเจอพนักงานคนหนึ่งแอบฟุบหลับอยู่ ชื่อว่าออฟ สมศักดิ์ก็เลยเฮ้ยออฟแอบหลับเหรอออฟก็เฮ้ย เปล่าครับผมไม่ได้แอบหลับครับพอดีผมเข้าสู่โหมดประหยัดพลังงานเฉยๆพอดีผมอะโหลดไฟล์ไว้อยู่ไงก็เลยแบบเข้าสู่โหมดประหยัดพลังงานครับออฟก็เลยแบบ ลุกขึ้นมาบิดขี้เกียจอึบอึบอึบสมศักดิ์เห็นแล้วอ้าวคุณทำอะไรเนี่ย ผมกำลังจะ restart ตัวเองครับพอดีว่าจะไปทำงานต่อแล้วก็เลย restart ขึ้นมาครับ หัวหน้าก็อย่าลืมเคลียร์แรมด้วยนะครับพอดีจะได้แบบ fresh ขึ้นดีขึ้นนะครับถ้างั้นเนี่ยผมว่าผมไม่ต้องเคลียร์แรมหรอกแล้วคุณก็ไม่ต้อง restart ตัวเองหรอกผมว่าคุณอะ shutdown ไปเลยเพราะว่าผมเนี่ยกำลังจะ delete คุณออกพรุ่งนี้คุณไม่ต้องมาละผมจะ delete คุณลง recycle bin แล้วผมเนี่ยจะเข้า recycle bin ไป delete คุณออกอีกทีหนึ่งคุณไม่ต้องมาละออฟ ผม delete คุณไปแล้ว ผม format ออกหมดเลยผมปิดบริษัทเลยคุณไม่ต้องมาทุกคนไม่ต้องมาละไปเลยไอทีกับผมดีนักผม delete ตัวเองด้วยเนี่ย หายไปเลย เริ่มทำงานเรื่องนี้ครับส่งมาจากคุณเนปจูนดอกประดู่ ข้าวครับหญิงสาวคนหนึ่งเพิ่งออกจากที่ทำงานเก่าแล้วก็ไปสัมภาษณ์เข้างานที่ทำงานใหม่ครับก็ได้เรียบร้อยปั๊บกลับบ้านมาปั๊บข้าวก็อยู่บ้านเฉยๆ1 อาทิตย์จูนก็เลยงงจูนเป็นพี่สาวก็เลยงงว่าเอ้าข้าว ทำไมไม่ไปทำงานเนี่ยได้งานใหม่แล้วไม่ใช่เหรอข้าวก็เลยบอกว่าอุ้ยพี่พอดีนู่นอีก6 เดือนข้างหน้าหน่อยไปทำงานจะบ้าเหรอคนเรามันได้งานแล้วมันก็ไปทำงานเลยไม่ใช่เหรอมันรอเลย6 เดือนนอนเน่าอยู่นี่พี่ ก็ข้าวอ่ะไปสัมภาษณ์ใช่ไหมแล้วข้าวของเงินเดือนเขาไป30,000ไงแล้วเขาก็บอกว่าให้ได้อ่ะสตาร์ทเริ่มต้นคือ 24,000แล้วอีก6 เดือนข้างหน้าถึงจะได้ 30,000เนี่ยจูนก็เลยรออีก6 เดือนข้างหน้าค่อยไปทำไงไปเอา 30,000ไงจะรีบไป 24,000ทำไมพี่คิดสิคิด